Like you, be strong to hold the powers of the sun.
สวัสดีจากบ้าน Dog Wonderland ค่ะ รบกวนอ่านรายละเอียดก่อนติดต่อสอบถามมานะคะ ถ้ารายละเอียดเพียงเล็กน้อยคุณยังไม่สนใจจะอ่าน แล้วคุณจะเลี้ยงสุนัขให้ดีได้อย่างไร สุนัขอเมริกันอาคิตะบ้านวันเดอร์แลนด์เลือกเจ้าของนะคะ ไม่ใช่ผู้ซื้อจะเลือกสุนัขได้เพียงฝ่ายเดียว จิตวิญญาณของ breeder ยังคงหยั่งรากลึกในสายเลือด เรารักสุนัขของเราทุกตัว ไม่ใช่มีเงินแล้วจะซื้อได้เสมอไปค่ะ ที่สำคัญ สุนัขไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพ แต่สุนัขให้ความสุขทางใจ เขาจะอยู่กับเราตลอดไม่ว่ายามทุกข์หรือยามสุข หากผู้ซื้อยังคงมีภาระทางด้านเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ อย่ารับเขาไปเลี้ยงให้เป็นภาระค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้าน Dog Wonderland สวัสดีค่ะ